งานนี้เรียกได้ว่าแฟนคลับตาประกายแบบมีความหวัง เมื่อบอลกฤษณะอดีตสามีของนักแสดงชื่อดังอย่าง อุ้มลักขณาได้ออกมาโพสต์ข้อความเชิงง้ออดีตภรรยา โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ประกาศเลิกราและเซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางด้านอุ้มลักขณาได้ออกมาชี้แจงว่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า อุ้มและบอลเราทั้งคู่เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่ต้องเลิกราขอให้เป็นเรื่องภายในครอบครัว หลังจากนั้นทางอุ้มลักขณาก็ได้อุ้มลูกสาวย้ายกลับมาอยู่บ้านที่กทม.อีกทั้งเจ้าตัวก็ได้เปิดใจผ่านรายการดังถึงดราม่าเรื่องครอบครัวเป็นครั้งแรก น้ำตาคลออุ้มลักขณาเล่าย้อนยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อสามีสุดท้ายเหมือนตกสวรรค์ อุ๊ย อุ้มลักขณาลั่นศีลไม่เสมอกันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้สื่อถึงใครหรือเปล่า เปิดวินาที อุ้มลักขณาเก็บของออกจากบ้านหลังสิ้นสุดทางรัก 5 ปี อุ้มลักขณายอมทิ้งทุกอย่างเพื่อสามี ก่อนหน้านี้อุ้มลักขณาได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Woody FM ที่มีพิธีกรดำเนินโดยวูดดี้วุฒิธร ซึ่งอุ้มก็ได้เล่าย้อนอดีตว่าตนยอมทิ้งงาน ทิ้งทุกอย่างในชีวิตเพื่อมาเริ่มต้นใหม่กับสามี แต่สุดท้ายก็เหมือนตนเองนั้นตกสวรรค์โดยมีเนื้อหาประมาณว่าเราทิ้งทุกอย่างทิ้งงานทิ้งครอบครัว ทิ้งเพื่อนเพื่อจะมาอยู่กับเขาเหมือนตัดโอกาสของตนเอง แต่เรามีความสุขเพราะเรามีลูก อุ้มเคยบอกเขาว่าเราโชคดีที่มีสามีที่ดี ถ้ากูคนบอกเราว่าเหมือนเราเป็นผู้หญิงที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่เรามีผู้ชายที่ดูแลเราดีมากๆ รักเรามากๆมันเลยทำให้เราไม่ได้คิดระแวงหรือสงสัยอะไรทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ของเราสองคน มีเรื่องราวมากมายให้ปรับตัวเยอะเรียนรู้กันมาเรื่อยๆ พยายามปรับกัน แต่พอสุดท้ายเจอเรื่องที่ทำให้เราตกมาจากสวรรค์ เพราะไม่เคยคิด ไม่เคยมีในหัวเลยว่าจะไม่มีผู้ชายคนนี้ในชีวิตนะวันนั้นวันที่พาลูกๆไปกราบเท้า เรากับบอกเขาว่าแก่ไปด้วยกันดูลูกเติบโตไปด้วยกัน เพราะคิดว่าเป็นคนสุดท้ายในชีวิต แต่สุดท้ายไม่ใช่เป็นแบบที่เราฝัน บอลกฤษณะโพสต์ง้ออุ้มลักขณา ล่าสุดทางบอลกฤษณะอดีตสามีของอุ้มลักขณาได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความง้ออดีตภรรยาผ่านสตอรี่ไอจีส่วนตัว โดยไม่เนื้อหาว่าป้าจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จรอวันที่มาม้ากับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับ ถึงจะใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหน ป้าจะพยายามครับ ซึ่งแฟนคลับที่ติดตามอยากให้คู่นี้กลับเท่คืนดีกันอีกครั้งก็เริ่มมีความหวัง แต่ทางอุ้มลักขณาก็ได้ออกมาตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการโพสต์ภาพตนเองพร้อมระบุแคปชั่นสุดเด็ดว่า บ้านใหม่ Only No Renovate